ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด game pass และผลใน Blox Fruits อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรอีกด้วยนะ สนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับใน map กาวพีชนะครับทุกคนแล้วก็อยู่กันใน map เกากาวกันอีกแล้วนะครับทุกคนนะก็ขออภัยนะทุกคนที่วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะครับผมนี่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับทุกคนก็ขอพักผ่อนกันไปแล้วกันนะประมาณ2วันนะครับทุกคนเนาะโอเคทุกคนก็วันนี้นะครับอยู่ที่วันจันทร์เวลา6โมงเช้านะทุกคนบอกเลยว่าเป็นเวลาที่ทุกคนนี่กำลังตื่นนอนแล้วก็เตรียมไปอาบน้ำที่จะไปโรงเรียนนะครับผมแต่ก็ต้องแวะดูคลิป Diw tv โอเคทุกคนครับเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับทุกคนมาก็นะผมอัปเดตเนี่ยก็มีของเข้ามามากมายเลยนะครับแต่ผมจะพูดของที่เข้ามาคร่าวๆนะครับผมขอไม่รวมเรื่องระบบหรืออะไรละกันนะครับทุกคนของที่เข้ามานะผมก็จะมีนะครับผมผลโมจินะทุกคนผลทหารนะครับแล้วก็มีเรือเป็ดนะครับผมทุกคนแล้วก็มีดาบใหม่ทั้ง3เล่มนะครับทุกคนนะเดี๋ยวจะเป็นดาบอะไรหรือยังไงเดี๋ยวเราก็ไปรีวิวกันทุกคนคือผมได้มาหมดแล้วนะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราก็เริ่มรีวิวเรือก่อนดีกว่าทุกคนเพราะว่าเรือเนี่ยเป็นเรือที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะหาง่ายที่สุดนะก็คือเติม Robux นะทุกคนต้องเติม Robux นะทุกคนถามว่าเติมไงอ่ะพี่ผมแนะนำร้าน Crystal Shop ทุกคนไปเติมใช้บริการได้ที่ Crystal Shop เลยครับผมโอเคทุกคนมาก็เรือนี้นะทุกคนเนี่ยชื่อ Ducky Boat นะครับโอเคกดใช้นะเรือก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะเป็นหน้าเป็ดอย่างนี้นะครับคือแบบว่าโคตรน่ารักเลยนะครับทุกคนเนาะ โคตรน่ารักเลยนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปกดสุ่มผลดีกว่านะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มนะให้เจอผลพวกโมจิหรือผลทหารนะทุกคนว่าเราจะเจอกันไหมนะโอเคครับมาเดี๋ยวเราก็เริ่มสุ่มนะทุกคนผมไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะคือผมสุ่มในไลฟ์นะผมเจอแต่ผลโมจิเนาะแต่ไม่รู้ว่านะครับผมจะเจอผลทหารหรือเปล่านะทุกคนแล้วก็สุ่มกันไปอย่างนี้เรื่อยๆเนาะโอเคทุกคนโอเคนี่น่าจะผลทหารหรือเปล่าเอ้ยผลทหารว่าโอเคทุกคนผลทหารมาแล้วครับเดี๋ยวเรารอโมจินะครับโอเค ผมรอโมจินะจะให้ทุกคนดูโอ้โหทหารออกง่ายมากผมบอกเลยแต่ตอนผมสุ่มโมจินี่ก็ออกง่ายนะ โอเคผมเราเก็บไปนะครับ โอเคทุกคนแต่ไม่รู้ว่าผลทหารนี่จะดีหรือเปล่านะทุกคนนะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับโอเคสติงฟูดเอ้ยอันนี้ ไม่ใช้ครับผมไม่ใช้ Robux นะครับพอดีว่ามีเงินอยู่นะครับ มีเงินเยอะอยู่นะครับผม ไม่เจอยังไม่เจอโอเคทุกคนนะผมขอ speed คลิปนะครับหาผลนั้นก่อนเนาะโอเคทุกคนจัดไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เจอโมจิ fruit เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราก็จะมาดูโมเดลผลนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะนี่ทุกคนมาผลโมเดลทหารก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนั้นแล้วที่ไม่พลาดนะครับถามว่าพี่มันไม่พลาดอะไรคือผมต้องไม่พลาดถ่ายปกคลิปครับ <laughs> โอเคทุกคนก็ถ่ายสองผลไปเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนอันนี้คือหน้าตาของผลทหารนะครับแล้วนี่ก็คือหน้าตาผมโมจิเนาะแต่ผมนะผมขออนุญาตนะผมทำการเขาเรียกว่าเก็บผลทหารไว้ก่อนเนาะโอเคทุกคนนี่ครับฟุตแอดทหารไว้เลย1ผลนะครับโอเค แล้วก็แอมโมจิทุยโมจิไว้หนึ่งผลนะจะบอกโมจิเฉยเลยนะครับผมโมจิไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองกินผลอาหารกันทุกคนครับไปจัดไปทุกคนโอเคกินไปแล้วทุกคนครับเดี๋ยวเราดู skill นะผม skill E นะครับเริ่มจาก skill E skill E นะผมก็จะเป็นแบบนี้เอ้ยมันคืออะไรวะผมไม่รู้นะทุกคนมันคือ skill อะไรวะโอเคถ้าเราอยากรู้ต้องไป test กับมอนนะครับเราต้องไป test กับมอนนะทุกคนว่ามันเป็นแบบไหนนะครับโอเคมาเจ้ามอนไอดิวขอ test skill หน่อยกด E ครับปึ๊บอ๋อยิงปืนใส่อย่างนี้ <laughs> กระเด็นเลยมอนกระเด็นเลยทุกคนเบ้งโอ้โหมอนกระเด็นนะครับโอเคทุกคนนี่ก็เป็นสำหรับ skill โอ้ยบอสเอ้ยกูไม่ได้อัญเชิญมึงกูไม่ได้อัญเชิญมึงมาบอส oh my god ไม่ได้อัญเชิญมึงเลยโอ้ยทุกคน oh my god โอเคทุกคนเรารีวิวกับบอสเลยตัว R นะครับ ตัว R จะปล่อยระเบิดอย่างงี้เย้เค ปล่อยระเบิดนะทุกคนสลับกับตัว E ปึ๊บอุ้ยอุ้ยทุกคนคือวงมันกว้างมากนะครับแล้วก็ skill ค่อนข้างแรงตัว T มีไหมตัว T โอ้ย <laughs> เฮ้ยตัว T ยิง RPG วอดโอ้ก็เท่ตัว T ยิง RPG โอเคแล้วปล่อยระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มโอเคทุกคนก็มาดิก็มาดิ RPG เบ้งโอเคทุกคนมันก็ไม่ค่อยแรงมากตัว F ตัว F มีไหมตัว F ไม่มีนะครับผมโอ้ก็นึกว่าตัว F จะแบบเป็นแปลงเป็นรถถังหรือเรือดำน้ำอะไรเงี้ยโอ้ยไม่ใช่นะครับทุกคนผมหยอกเล่นปึ๊บยิงปืนโอเคไม่โดนกด R วางระเบิดเดินมาดิปุ๊บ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 โอเคทุกคนก็น่าจะเป็น skill E นะทุกคนนะที่แรงที่สุดนะครับผมเอ้ย RPG ก็ยังไม่แรงเท่าตัว E นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิตัว R เพราะมันปล่อยระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มอย่างนี้เลยทุกคนโคตรแรงเลยโอเคทุกคนก็สำหรับผลทหารก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูทางด้านของผลนะครับทุกคนโมจินะโอเคเรากดออกมาทุกคนผลโมจินะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการกินมาเลยเนาะโอเคผมทุกคนนี่โอเคกินเลยจะไปทุกคนนี่ผมก็ได้กินโมจิที่เรียบร้อยแล้วทุกคนมาดู skill E ครับผม skill E นะครับ skill E ก็จะเป็น skill แบบกดค้างนะทุกคนคือแบบนี้เลยทุกคนคือระยะนี้ค่อนข้างที่จะไกลมากๆนะทุกคนนะไกลมากๆนะเห็นไหมแล้วก็เป็น damage แรงมากนะครับทุกคนแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะกิน stamina เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแต่ก็ต้องมีนั่นแหละครับทุกคนข้อดีข้อเสียเนาะโอเคต่อไปตัว R ครับผมนี่ตัว R นี่ทุกคนปล่อยหมัดอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคตัว T นะครับตัว T ไม่มีนะตัว F นะครับตัว F ก็จะเป็นกลิ้งนี้ทุกคนก็เท่ผมบอกเลยสามารถกลิ้งบนน้ำไปด้วยนะครับอ๋อนอโอเคทุกคนผมไปตีบอสท้องฟ้าดูนะ ว่ะเดี๋ยวทุกคนลองตีดูนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนทุกคนเรามาบักกับบอสท้องฟ้าเนาะแต่ว่าเนี่ยแค่ขึ้นมาก็ stamina ก็จะหมดแล้วครับเราก็ต้องมาขึ้นมาชาร์จ stamina แล้วทุกคนเพราะว่าผลโมจิทุกคนเป็นผลหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่จะกิน stamina หนักมากๆนะครับโอเคทุกคนแล้วก็กด E ค้างนะเนี่ยดู damage ครับผม ถามว่าแรงไหมสำหรับผมมันค่อนข้างที่จะแรงนะดูดินะครับเนี่ยครับนี่แล้วก็ปิดฉากด้วยตัว R บึ้งอย่างนี้ประมาณนี้นะทุกคนแต่ถ้าใคร stamina เต็มเนี่ยทุกคนจะตีว่าตัวนี้แบบว่ากดตัว E ทีเดียวเลยครับผมกดค้างรัวๆเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยทุกคนก็คือ stamina แค่บินขึ้นมามันก็หมดแล้วนะครับแล้วก็เมื่อกี้ใช้เล่นด้วยโอเคกด E ครับดูเลือดบอสดิทุกคนครับ ดูดิโอ้โห R ปึ๊บตายแล้วครับเป็นไงนี่ขนาด stamina แค่ครึ่งหลอดทุกคนอันนี้คือผมอัพผลปีศาจเต็มนะครับผมทุกคนค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะผมทุกคนก็ไปรีวิวดาบทั้ง3เล่มกันเลยนะครับทุกคนทั้ง3เล่มเนาะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวดาบโอเคดาบแรกก็เป็นดาบที่เดี๋ยวผมจะบอกจุด drop แต่ละที่นะครับโอเคทุกคนดาบอันแรกนะรีวิวก็จะเป็นอันนี้นะทุกคนดาบใหม่โอ้ยนะครับผมเปลี่ยนเป็นไทยโอเคดาบอันนี้นะครับผมก็จะเป็นดาบของเจ้าคิริโตะนั่นเองทุกคนนะครับโอเคทุกคนกด ฟันธรรมดาอย่างนี้ครับเราจะดูฟันหวดฟึบฟึบ หมุนนะครับ1 2หมุนใช่ไหม3หมุนใช่ไหม1 2 3อ้าวมาแล้วแต่1 2 3อ้าวใช่ไหมวะ1ดูปุ๊บ ผมงงกับมันอยู่นะ การตีมาประมาณนี้แล้วกันทุกคนโอเคแต่ผมก็ตีตัวนี้มันโอ้แรงอยู่นะครับ แล้วเรามาดู skill ทุกคนมาดู skill ตัว E ตัว E ก็จะปล่อยอย่างนี้เลยทุกคนไปขึ้นดาบไปนะครับผมตัว R ปึ๊บอ๋อตัว R จะเป็นแบบปล่อยขึ้นดาบเหมือนกันแต่มันเอียงนะครับผมตัว E จะไม่เอียงโอเคตัว R จะเอียงรู้เรื่องปึ๊บ R ตัว R จะเอียงอ๋อตัว T มีไหมไม่มี F ไม่มี Z X C V ไม่มีนะผมโอเคประมาณนี้ทุกคนต่อไปนะผมก็เป็นดาบคู่นะครับผมโอเคทุกคนดาบคู่มาดูฟันนะผมดูฟันปกติ1 2หมุนนะครับ1 2หมุน1 2หมุนนะครับประมาณนี้นะทุกคนโอเคทุกคน skill E ฟึบฟึบโอ้ยจะปล่อยขึ้นดาบ2ทีอย่างนี้เลยทุกคนนะครับนะครับโอเคทุกคนตัว R ปึ๊บปึ๊บอ๋อจะปล่อยเฉียงแบบนี้2ทีตัว T ก็ไม่มีนะตัว E ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ตัว R นะครับเดี๋ยวดูโอ้ยตัว R ฟึบปึ๊บปึ๊บอย่างนี้มันก็เหมือนกันนะครับมันเหมือนดาบเดียวแต่มันแค่เป็น2รอบนะมันเป็นแบบว่า double แทนนะครับตัว F ตัว F เอ้ยมีตัว F ด้วยทุกคนดูดิเฮ้ยเป็น skill เฮ้ยโคตรเท่ทุกคนตัว F เป็น skill นะครับเดี๋ยวผมลองตายแล้วเกิดใหม่แล้วลองใช้ skill ให้ดูนะไม่รู้ว่าตายแล้ว skill มันจะรีหรือเปล่าทุกคนครับเดี๋ยวลองดูนะเอ้ยตัว F เท่ตัว F เท่นะครับ ตัว F ปึ๊บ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 ดูดิดูดิโอ้โหโคตรเท่อะเฮ้ยสองดาบมีเฟี้ยวอยู่นะครับผมโอเคทุกคนแล้วดาบสุดท้ายก็เป็นดาบที่ rare นะครับมันก็เป็นดาบที่ rare ดาบหนึ่งเลยนะผมแต่ว่าโอกาส drop เจ้าอันนี้มากกว่านะแต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าอันนี้ยากกว่าเพราะมันตียากด้วยนะครับผมมันเลยรู้สึกว่าโอกาสยากกว่าเนาะโอเคทุกคนมาเรามาจัดการตัวตีก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่1 2 3นะครับ1 2 3ประมาณนี้ทุกคนโอเคเราตีธรรมดานะครับเบ้งอย่างนี้นะเสยหน้าเสยหน้าง้าก็คมอารมณ์ก็ร้อนนี่ครับเฮ้ยมึงเด็กไหนวะเด็กไหนวะเด็กไหนวะหวดแม่งเลยนะครับผมโอเคตัว E ฟรึบโอ้ยตัว E จะปล่อยอย่างนี้หรอเฮ้ยนะครับโอเคตัว R ฟรึบ อ๋อ ประเทศตัว T เฮ้ยตัว F ไม่มีครับ E นะครับ R ฟรึบ F เอ้ยไม่ใช่ T นะครับโอเคน่าจะรีเลนานนะโอเคครับ E นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอแบบว่าไม่มีคน ปรึบ R นะครับแล้วก็ T ว้าวโคตรเท่ทุกคนมาเดี๋ยวเราก็ไปบอกวิธีหาดาบทั้ง3อันนี้เลยดีกว่าว่าหายังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปที่เรือก่อนโอเคทุกคนก็ดาบแรกนะครับผมก็จะเป็นเจ้าดาบดำนะครับผมหรือดาบเดียวของคิริโตะเนาะวิธีหานะครับทุกคนก็ให้ทุกคนนะครับผมมาครับที่เกาะตรงนี้นะใกล้ๆเกาะตีโยรุวี2นะครับทุกคนนี่เกาะนี้นะครับก็จะมีบอสอยู่ตัวหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูเนาะบอสตัวนี้นะครับทุกคนนี่คือตัวตีตัวเล็กๆไม่ได้นะให้แนะนำให้ตีบอสตัวที่มีดาบครับนี่เห็นไหม นูบี้นะครับผมทุกคนก็คือว่าเราเนี่ยต้องตีมันนะโอกาส drop 1-5% นะทุกคนคือถ้าใครมีผลโมจิเนี่ยค่อนข้างที่จะฟาร์มสบายนิดนึงเนาะคือเราก็มายืนบนนี้ครับผมแล้วกด E ค้างนะคือผมก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยทุกคนเราก็ตีอย่างงี้นะผมถ้าใครมีโมจิคือมันค่อนข้างที่จะสบายนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนตีไปเลยเราไม่โดน damage เลยนะครับผมเนี่ยพอใกล้ตายปิดฉากตัว R อย่างเงี้ยครับแต่ก็ยังไม่ตายปึ๊บโอเคตายแล้วตีอย่างนี้เรื่อยๆทุกคนโอกาส drop ถึง 1-5% นะครับผมแล้วบอสก็เกิดเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนเนาะโอเคทุกคนดาบต่อไปคือดาบคู่ของมันทุกคนคือต้องมีดาบนี้ก่อนนะถึงจะหาดาบคู่ของมันได้นะผมดาบคู่ทุกคนลงมาตรงนี้ครับนี่แล้วก็จะมีช่องลับตรงนี้นะครับแล้วให้ทุกคนมากดเอาดาบตรงนี้นะครับราคา 50M นะทุกคนหรือ50 ล้านเบลีนะครับผมต้องมีดาบนี้ก่อนนะแล้วก็ต้องมี50 ล้านเบลีนะครับแล้วเราก็มีดาบดำหนึ่งกดซื้อปุ๊บคือกดแล้วมันจะเข้าตัวเลยเนาะแล้วเงินเราก็จะหายไปแบบอัตโนมัตินะครับราคา 50M เยี่ยมไปเลยนะครับโอเคทุกคนอันสุดท้ายคือวิธีหาเคียวอันที่ผมได้ทำการได้มานะผมไม่ได้หานะผมซื้อด้วย Robux เอาเลยนะทุกคน <laughs> ผมซื้อ Robux เอาเลยนะผมคือผมว่าหายากนะผมเลยแบบซื้อ Robux แม่งเลยนะครับผมโอเคบอสจะเกิดอยู่ที่ตรงนี้นะเกาะตรงนี้นะครับตรงข้ามกับเกาะนี้น้ำแข็งแล้วก็เกาะนี้เนาะเกิดอยู่นี้เลยทุกคนนะครับแล้วก็มาจัดการมันตรงนี้นี่นะครับบอสตัวนี้ค่อนข้างที่จะโหดนะผมเห็นคนที่โซโล่นะผมก็ส่วนมากก็จะตายกันนะเต็มที่ประมาณ12ทีไม่ใช่ดิน้อยสุดที่ผมได้ฟังก็คือประมาณ12ทีเนาะอาจจะมีคนมากกว่านี้แต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตีโซโล่แบบว่าไม่ตายจะได้หรือเปล่านะครับมันค่อนข้างที่จะยากเนาะแต่ก็สู้ๆทุกคนมีความพยายามอยู่แล้ว FC Diw tv นะทุกคนคลิปนี้ครับก็มีประมาณนี้นะหวังว่านะครับจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนเนาะโอเค ทุกคนก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยใครที่กดแล้วขอบคุณมากเลยนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าข้อมูลผมผิดพลาดยังไงก็สามารถแนะนำแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้โอเคก็สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม